ครับกลับมาช่วงที่สองแล้วนะครับ คือหลังจากที่ช่วงแรกเราขับเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบอาปาเช่ไปแล้วนะครับ เราจะทำการขับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบชินุกครับ เฮลิคอปเตอร์ชินุกเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลขนาดใหญ่ในเกมครับ มีความสามารถคือสามารถเป็นได้ทั้งคลังแสงเคลื่อนที่และเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนกำลังพลชั้นดีของกองทัพอังกฤษเลยทีเดียว ส่วนลำที่เราเห็นนี่คือเครื่องเมอร์ลินครับ เอช สาม ครับ เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเหมือนกันครับ ศักยภาพบรรทุกนั้น ผมไม่แน่ใจนะครับ จะบรรทุกได้ค่อนข้างบรรทุกได้เยอะอยู่ครับ แต่ เฮลิคอปเตอร์มี ไม่ได้ บรรทุกอาวุธครับไว้สำหรับลำเลียงพลอย่างเดียวครับ ส่วนฮอลิงนั้นเหมือนฮออาปาเช่ครับ เพียงแต่ว่าฮอลิงนั้นจะไม่ออกแบบ ให้โจมตีเฉพาะทาง มันออกแบบใช้ในทำการ support หน่วยทหารราบเช่นกรณี มีข้าศึกและต้องการหน่วย support อย่างรวดเร็วเฮลิคอปเตอร์นี้จะช่วยอย่างดีเพราะมีขนาดเล็กและปราดเปรียวมาก เอาละครับ ทีนี้เราจะกลับไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชินุกก่อนครับ เฮลิคอปเตอร์ชินุกนั้นมีอาวุธป้องกันตัว และมีอาวุธในคลังแสงไว้สำหรับใช้ในกรณีรบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ และที่เห็นนะครับนี่คือปืน minigun ครับ ไว้สำหรับยิง เห็นแล้วอยากยิงครับ แต่ยิงไม่ได้ครับต้องไปยิงที่สนามฝึกครับ ตอนนี้หยุดเติมน้ำมันก่อนครับ เช็คระบบ ครับ ต้องตรวจเช็คตรวจสอบครับ ว่าเราพร้อมบินหรือยังครับ พอพร้อมแล้วกด Q สตาร์ทเครื่องต่อครับ เฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ต้องรอเฮลิคอปเตอร์เครื่องร้อนหน่อยครับ เพิ่งสตาร์ทครับ ไม่สามารถยกเครื่องได้ ครับ ต้องตรวจเช็คด้วย โอเค รอให้ลมแรงหน่อยครับ ดูภายนอกครับ เสียงที่ผมพูดนั้นอาจจะไม่ชัดและเสียงในเกมครับก็ไม่ชัดเหมือนกัน และต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เรากด Q ครับยกฮอขึ้นครับ แล้วค่อยๆใช้เมาส์หรือ อักษร ดับเบิลยู ครับ กดครับ ช้าๆครับ หากกดแรงพุ่งร่วงครับ ไม่ดีครับ เฮลิคอปเตอร์ชินุกนั้นลำเลียงครับ ข้อเสียของมันคือบินช้าครับ แต่ข้อดีของมันคือเป็นคลังแสงเคลื่อนที่ครับ เราไปดูข้างในดีกว่าครับ เฮลิคอปเตอร์ชินุกนั้น ถึงแม้จะบินไม่ไวครับ แต่ มีอาวุธที่ร้ายกาจเยอะแยะมากมายครับ อันนี้เราจะขับชมวิวไปก่อนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะขับดูครับ พื้นที่ใกล้ๆสนามบินครับ ดูมุมภายนอกด้วยก็ได้ครับ เวลาเลี้ยวครับ ก็พยายามควบคุมใช้เมาส์ช่วยด้วยครับ เพราะว่าใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวครับ ควบคุมไม่ค่อยอยู่ครับ ร่วงก่อน สำหรับมือใหม่ครับ พยายามใช้เมาส์ช่วยครับ เป็นทางลัดเรียนเฮลิคอปเตอร์อย่างรวดเร็วครับ ทีนี้เราจะไปยังสนามซ้อมครับ การจะหยุดเฮลิคอปเตอร์นั้น หรือการลดความเร็วชั่วขณะควรใช้ Auto Hover On ครับ ช่วยได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์นั้นใช้วิธีนี้ครับในการบินครับ จะทำให้เราบินได้ง่ายขึ้นและบินได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ หากลดระดับลงขณะทำการบินนั้นให้กดตัว Z ครับ Z จะทำให้เราลดระดับและลดความเร็วลงอย่างช้าๆ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ เรากด Z อยู่ครับ Z จะควบคุมไม่ให้เฮลิคอปเตอร์นั้นบินเร็วครับ หรือเฮลิคอปเตอร์บินสูงจนเกินไปครับ Z จะช่วยในการลดระดับความสูงของเฮลิคอปเตอร์ครับ ซึ่งใช้ในพาหนะอากาศยานทุกแบบครับ อันนี้เราจะไปที่สนามยิงปืนครับ หากฮอตกต่ำเกินไปครับ Q ครับ ช่วยกด ช่วยกด Q ไว้ มันจะดีครับ แหม ไม่น่าบอกว่าช่วยเนาะ น่าเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่น อาจจะบอกว่ากด Q อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่ถือสา แล้วเราก็มาลงจอดครับ การลงจอดนั้น ก็อย่างที่บอกครับ กด Auto Hover On และกด Z ร่วมๆกัน กด Q เพื่อไม่ให้เฮลิคอปเตอร์ลงแรงเกินไปครับ อย่างที่เห็นนะครับ ฮอเริ่มแรงขึ้นครับ Auto Hover On ไปครับ ลงนานเหลือเกิน ท้ายสุดก็ลงได้ครับ เอายางยาง ฮอยังดื้ออยู่ กลับมาข้างในดีกว่าเฮลิคอปเตอร์นี้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดครับ ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้อาวุธครับ อันนี้คืออย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับเฮลิคอปเตอร์ชีนุกนั้นเป็นเหมือนคลังแสงเคลื่อนที่ครับ เพราะอะไรครับ มาดูกัน เพราะเนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ชินุกนั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดหนัก ข้อเสียของมันมีเยอะมาก ทำให้บางคนไม่อยากใช้ เกมเลยจึงสร้างให้ยั่วยุเราครับ สามารถเปลี่ยนได้เป็น sniper ได้ครับ เปลี่ยนอาวุธได้ทุกรูปแบบครับสำหรับเกมนี้ ทีนี้เราจะมาใช้อาวุธที่เต็มประสิทธิภาพครับ แอล แปดสิบห้า เอ สอง ครับ และจรวด ระเบิดไม่อยากใช้ครับ ขี้เกียจ สำหรับเฮลิคอปเตอร์นั้นการออกอาวุธ นั้นต้อง เข้าไปที่โดยใช้อาศัยลูกเมาส์ครับ เลื่อน หาคำสั่งครับ ว่าเราจะขับยังไงจะใช้ยังไงครับ และอีกอย่างคือเราต้องหาตำแหน่งที่ถูกต้องด้วย บางทีมันหาตำแหน่งไม่ค่อยได้ครับ เอาไว้ทีหลังดีกว่า คุมยากเหลือเกิน อันนี้คือสนามซ้อมยิงครับ และสำหรับซ้อมยิงปืนครับ เราจะทำการยิงปืนแบบแรกแบบอาวุธประจำกายเราก่อนนะ อันนี้คือยิง semi ครับ full auto ครับ เป็น magazine เอาไปครับ เป็นการหยิบอาวุธที่สองครับ การหยิบอาวุธที่สองนั้นให้ใช้ลูกเมาส์ครับ ยิงจรวดครับ จรวดต้องอยู่เตรียมพร้อมอยู่ในสถานะพร้อมยิงครับ เรียบร้อยครับ เช็คเรียบระบบครับ เตรียมทำการยิง บรรจุ สำหรับปืนครับ ยิงออโต้ไปแล้วครับ ยิงคือยิงลูกระเบิด โอเคครับ อันนี้คือปืนจุดห้าศูนย์ครับ สามขา อันนี้ ออกครับ อันนี้ส่วนนี้ก็คือยิงลูกระเบิดครับ เอ็ม เค สิบเก้า ครับ ยิงรัวเหลือเกินมันสะใจครับ อ่า ยิงต่อครับ อ่า พอแล้วครับ อันนี้คืออาวุธที่จะเป็นอาวุธตั้งอยู่กับฐานครับ จะประจำการอยู่ตามฐาน เพื่อเป็นแนวป้องกันของเราครับ อันนี้กลับไปเป็นอาวุธก่อนครับ ทีนี้จะลองเปลี่ยนเป็น sniper ดูครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการใช้อาวุธ ลุกขึ้น เอ๊ะ เมื่อเราซ้อมเสร็จก็ต้องกลับฐานครับ ฮอลงจอดแล้ว ดับเครื่อง ตรวจสอบระบบ โอเคครับ ทีนี้ก็จบการฝึกเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการได้รับชมวิดีโอนี้ครับ มีข้อติแย้งอะไรก็แสดงความคิดเห็นได้ครับ เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ ต้องกลับด้วยรถ